สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้อนรับทุกท่านสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยกับผมพัฒน์จึงการกุลนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปคุยกันเรื่องของความสำคัญของเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารโทรคมนาคมซึ่งมีบทบาทสำคัญกับชีวิตมนุษย์ทุกวันนี้เป็นอย่างยิ่งปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมครับทุกวันนี้เนี่ยเราทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารการทำมาค้าขายเรามีการประมูลโทรศัพท์มือถือ 4G ไปไม่นานมานี้เรามีทีวีดิจิตอลหลายสิบช่องให้เลือกชมนี่คือความสำคัญของเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตมนุษย์นั้นสะดวกสบายมากขึ้นและที่สำคัญรัฐบาลเองโดยเฉพาะกระทรวง ICT เห็นความสำคัญของการยกระดับขีดความสามารถด้านโทรคมนาคมของประเทศไทยเพื่อให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันกับนานาชาติได้และทำให้คนไทยมีขีดความสามารถในการเข้าถึงแหล่งข้อมูลข่าวสารได้ง่ายมากขึ้นด้วยวันนี้ครับทีมผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านจะมาพูดถึงพันธกิจสำคัญนี้ของรัฐบาลให้พี่น้องคนไทยได้เข้าใจมากขึ้นไปพร้อมๆกันเริ่มตั้งแต่ท่านแรกพันเอกหญิงทักษดาสังขจันทร์นะครับและพันเอกอธิสิทธิ์ชัยนุวัฒน์ทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วในรายการสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงบทบาทและพันธกิจของกระทรวง ICT ที่จะยกระดับเรื่องของขีดความสามารถด้านโทรคมนาคมในบ้านเราอาจจะเรียนถามทางท่านผู้ช่วยอธิสิทธิ์ก่อนละกันนะครับว่าบทบาทของทีมผู้ช่วยโฆษกเนี่ยณวันนี้ที่จะมาแนะนำให้กับพี่น้องคนไทยได้ทราบมียังไงบ้างเชิญเลยครับ
ครับบทบาทของเราสองคนนะครับก็คือสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนแล้วก็ สื่อมวลชนในโครงการแล้วก็นโยบายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของรัฐบาลของกระทรวงต่างๆซึ่งทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องให้ข้อมูลข่าวสารกับประชาชนก่อนที่จะมีเรื่องสำคัญผ่านเข้าไปในครม.แล้วเราก็จะมาอธิบายให้ฟังแล้วก็จะได้รับรู้
ครับ จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกัน
feedback เข้าใจใช่ครับ
ว่ารัฐบาลมีนโยบายจะผลักดันอะไรบ้าง
ใช่
ซึ่งบางเรื่องอาจจะยังไม่ได้เข้าสู่ที่ประชุมครม.แต่ว่าประชาชนพี่น้องคนไทยก็ควรจะได้ทราบ
ครับใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่คือบทบาทของทางทีมผู้ช่วยโฆษกนะครับถ้าอย่างนั้นมาถามทางท่านผู้ช่วยทักษดาละกันบทบาทของเรื่องของโครงการที่เกี่ยวกับกระทรวง ICT ในการยกระดับด้านโทรคมนาคมของไทย ที่วันนี้อยากจะมาพูดให้ฟัง
ค่ะในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นการสร้างระบบเครือข่ายเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตทุกหมู่บ้านในประเทศไทยค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งระบบนี้เนี่ยนะคะจะเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวไทยเนี่ยค่ะที่อยู่ในประเทศได้ รับความเท่าเทียมกันลดความเหลื่อมล้ำที่ให้โอกาสที่พี่น้องที่อยู่ห่างไกลมีโอกาสได้ใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่างทั่วถึงค่ะ
ก็คือพูดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยรัฐบาลตั้งใจจะทำให้ประเทศไทยคนไทยทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในทุกชุมชนทุกหมู่บ้านได้อย่างเท่าเทียมทั่วถึงกันเลย
ถูกต้องค่ะ
ไม่ได้มีว่าโอ้หมู่บ้านนี้เข้าอินเทอร์เน็ตช้าไม่ทันคนอื่นเข้าแบบอะไรไม่ได้นี่ไม่มีเลยจากนี้ไป
ไม่มีค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีการวาง roadmap ไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ขอเรียนคุณพัฒน์อย่างนี้นะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะหมู่บ้านทั่วประเทศประมาณ 70,000 กว่าหมู่บ้าน
ครับ
ในปัจจุบันประมาณสัก 53% เท่านั้นเองที่มีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงแล้วก็อีก 43% เนี่ยค่ะก็อยู่ในพื้นที่ที่เราสามารถวางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ได้ส่วนใน 7% เนี่ยสภาพภูมิศาสตร์ไม่อำนวยจึงจะต้องสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยโดยอาจจะเป็นดาวเทียมแล้วก็ในโครงการบรอดแบนด์ของเราเนี่ย วางโครงการไว้ว่าประมาณ 12 เดือนนับจากเริ่มต้นโครงการเนี่ยนะคะ
ครับ
ในจำนวน 43% เนี่ยค่ะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลและก็โครงข่ายเข้าถึงเนี่ยค่ะจะสามารถมีอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ
ครับ แสดงว่า เทคโนโลยีที่จะนำไปใช้คือมีทั้งสายและไร้สายทั้งสองอย่างเพื่อทำให้คนไทยในทุกพื้นที่เนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้
ถูกต้องค่ะ
ครับระยะเวลาจะดำเนินการตรงนี้นี่คือ
ประมาณ 12 เดือนค่ะนับจากที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการแล้วก็ตอนนี้เนี่ยค่ะทางกระทรวง ICT ก็มีศักยภาพและมีความพร้อมในด้านนี้อยู่แล้วส่วนหนึ่งค่ะ
ครับทำไมถึงคิดว่าจำเป็นต้องผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นในระยะเวลาที่วางไว้แบบนี้ครับ
ค่ะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะสังคมดิจิทัลของเราเนี่ยก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วมากแล้วก็ท่านนายกเนี่ยไม่อยากให้พี่น้องคนใดเลยที่จะแบบมีความเหลื่อมล้ำกันทางสังคมไม่อยากให้ พี่น้องเกษตรกรหรือใครก็ได้คิดว่าตัวเองล้าหลังหรือว่าถูกทอดทิ้งไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีสิ่งเหล่านี้เข้าไปช่วยเนี่ยค่ะก็จะเพิ่มโอกาสของพี่น้องเกษตรกรในการพัฒนาเป็น
ครับ
Smart Farmer แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการบริการด้านสาธารณสุขเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลถ้าเกิดว่าเขาเจ็บป่วยเรามีการบริการทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถใช้การวินิจฉัยโรคทางอินเทอร์เน็ตกับแพทย์ที่อยู่ในเมืองเนี่ยค่ะก็จะช่วยให้เขาได้รับการรักษาที่ดีขึ้น
ครับ
นอกจากนั้นแล้วในด้านการซื้อขายสินค้าค่ะถ้าเกิดว่า เรามีอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะเราก็จะสามารถทำให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องเดินทางไปในที่ที่แบบเป็นชุมชนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใช้การสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ตในการติดต่อกับลูกค้าหรือว่าพ่อค้าที่จะเป็นแบบ ที่จะมารับซื้อสินค้าเราได้อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการขยายตลาดแล้วก็จะเป็นช่วยในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยเราได้ด้วยค่ะ
ครับทีนี้พี่น้องประชาชนในบางพื้นที่อาจจะกลัวว่าการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยมันดูเป็นเรื่องทันสมัยมันเป็นเรื่องที่มีภาระค่าใช้จ่ายบางคนก็กลัวว่า ไม่มีความสามารถพอที่จะเข้าถึงได้จริงๆแล้วรัฐบาลอยากจะบอกอะไรตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนไหมครับว่าอย่ากลัวเรื่องของเทคโนโลยี
อย่ากลัวค่ะเรื่องของเทคโนโลยีเพราะรัฐบาลเนี่ยตั้งใจให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงอยู่แล้วและยิ่งเรามีโอกาสมากขึ้นการแพร่หลายเข้าไปถึงเมื่อมีการใช้จ่ายในวงกว้างขึ้นเนี่ยค่ะราคาไม่ได้จะแพงขึ้น
จะถามเรื่องค่าบริการเนี่ยฮะ
ค่ะราคาเนี่ยก็เมื่อเรามีการใช้จ่ายกระจายไปใน สิ่งจุดที่ถึงแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
ราคาเนี่ยก็จะเป็นราคาที่ถูกลงไม่ใช่ว่าเราใช้จ่ายในวงจำกัดแล้วก็ราคาจะสูงขึ้นเพราะตอนนี้เนี่ยรัฐบาลมีโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วและพร้อมอยากให้พี่น้องประชาชนก้าวไปด้วยกันก้าวไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นเรื่องราคาก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เรานึกถึงจึงจะ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่สามารถพูดได้ว่า ถ้าเกิดว่าราคาถูกหรือว่าราคาไม่แพงเนี่ยทุกคนก็จะเข้าถึงได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลยินดีค่ะ
แล้วก็น่าจะมีบางจุดในทุกพื้นที่ทั่วประเทศที่เป็นจุดบริการสาธารณะด้านโทรคมนาคมด้วยที่อาจจะเป็น
ค่ะ
Public Wi-Fi อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะพัฒนาเพิ่มเติมด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะอันนั้นอาจจะเป็นโครงการต่อไปในอนาคตค่ะตอนนี้ขอ
นะ
วางโครงข่ายขั้นพื้นฐานก่อนค่ะ
ครับอ่ะเรามาพูดเรื่องของภายในประเทศแล้วว่าถ้าเกิดคนไทยจากนี้ไปเข้าถึงอินเทอร์เน็ตกันได้อย่างง่ายดายมากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับการจะเชื่อมต่อไปยังเรื่องของโลกข้อมูลข่าวสารที่มีอยู่มากมายทั่วโลกอันนี้ก็คงต้องไปถามว่าแล้วเราจะเชื่อมกับเวทีโลกต่างๆอย่างไรได้บ้างต้องเรียนถามทางท่านอภิสิทธิ์ว่าเราเตรียมความพร้อมตรงนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ครับคือจริงๆ ตอนนี้เราก็มีการเชื่อมต่อกับเวทีโลกอยู่แล้ว
ครับ
กับฮับอื่นๆที่อยู่นอกประเทศ ซึ่งอันนี้เมื่อกี้ที่คุณพัฒน์พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับ ทางรัฐบาลเนี่ยก็มองในมุมกว้าง ว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราสามารถมาเป็นฮับเองได้เป็นฮับของอาเซียนได้ประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถลดค่าบริการทางอินเทอร์เน็ตได้อย่างทั่วถึงทุกค่าบริการก็จะลดลงนะครับ เพราะตอนนี้ เราเหมือนกับเรามีเครือข่ายที่ดึงเครือข่ายมาจากประเทศมาเลเซียกับสิงคโปร์
ครับ
ซึ่งแต่ละบริษัทที่ให้บริการทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ เหมือนกับว่าสร้างเครือข่ายเอง แล้วก็มาให้บริการกับประชาชน แต่ตอนนี้ถ้าเกิดรัฐเนี่ยสามารถสร้างเครือข่ายของรัฐ ซึ่งจะมีประสิทธิภาพสูงกว่า เหมือนกับเป็นถนนไฮเวย์ซึ่งเชื่อมต่อจากมาเลเซียมาถึงประเทศไทยเลย แล้วก็ให้ บริษัทผู้บริการเนี่ยมาใช้มาเช่าซื้อทางนี้ได้เนี่ยครับมันก็จะลดค่าบริการได้
อ๋อ
แล้วก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็น digital hub ของอาเซียนได้ในที่สุด
คือพูดให้คุณผู้ชมเห็นภาพง่ายๆจากเดิมเนี่ยถนนที่เชื่อมประเทศไทยไปสู่เวทีโลกในแง่ของโลกอินเทอร์เน็ตโลกบรอดแบนด์อาจจะเป็นถนน2เลน4เลนแต่เราจะขยายเป็น8เลน16เลน
แล้วเราก็ต้องไปเสียเงินเช่าจากต่างประเทศด้วยคือเอาเงินไปเสียให้กับต่างประเทศเพื่อที่จะเช่าถนนที่เราจะใช้เนี่ยครับแต่ตอนนี้ถ้ารัฐบาลไทยเราสามารถสร้างเองได้
ครับ ครับ
นะครับ เงินมันก็จะอยู่ในประเทศไม่ได้เสียเงินออกไปให้
แสดงว่าภาครัฐกำลังจะลงทุนสร้างถนนเส้นนี้ให้ใหญ่เพื่อเชื่อมกับโลกด้วยพวกเราเอง
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับ
เพื่อที่จะรองรับสมมุติว่าถ้าเกิดเราในภายในประเทศเราได้ขยายเครือข่ายไปได้ครบทุกหมู่บ้านแล้ว
ครับ
ประมวล จำนวนคนที่จะใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นเราก็ต้องสร้างถนนให้ใหญ่ขึ้นอย่างถ้าเกิดว่าเป็นคนใช้รถใช้ถนนถ้าเปรียบเทียบนะครับ
มากขึ้น ครับ
ก็จะต้องสร้างถนนให้ใหญ่ขึ้นเพื่อ
ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ด้านข้อมูลข่าวสารของประเทศไทยที่เชื่อมสู่เวทีโลกเนี่ยคิดว่าใช้เวลานานไหมครับกว่าจะแล้วเสร็จ
ก็ภายใน1ปีนี้ครับโครงการของเราทั้งสองอันทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศนี้จะทำไป
อ๋อ1 ปีเหมือนกันโครงการ คู่ขนานกันเลย
คู่ขนานกันแล้วก็คาดว่าจะเสร็จภายใน12เดือน
โอ้ถ้าอย่างนั้นพอจะฉายภาพให้เห็นได้ไหมครับว่าคนไทยในปีนี้ 2559 คนไทยในปี 2560 เป็นต้นไปเนี่ยวิถีชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างจากการยกระดับครั้งใหญ่ของโทรคมนาคมไทยในครั้งนี้กลับมาเรียนถามทางท่านผู้ช่วยทักษดาบ้างดีกว่า
ก็ขอตอบว่าก็จะมีวิถีชีวิตที่ง่ายขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็จะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยค่ะทุกคนก็จะได้มีความเข้าใจที่จะเพราะ ความเข้าใจในระดับเดียวกันแล้วก็เราจะได้พัฒนาประเทศไปด้วยกันได้ค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นในฐานะพี่น้องคนไทยเองจากวันนี้รู้แล้วว่ารัฐบาลกำลังจะมีการลงทุนครั้งใหญ่ด้านโทรคมนาคมอีก1ปีจะเห็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญพี่น้องคนไทยควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับเพื่อรองรับการก้าวเข้าสู่โลกข้อมูลข่าวสารอย่างเต็มรูปแบบท่านอธิสิทธิ์พอจะแนะนำได้ไหมครับ
ก็อย่างที่พูดอะครับคืออยากไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยกลัวเรื่องเทคโนโลยีหรือเรื่องดิจิทัลอะไรที่เราบอกว่าจะเป็น digital economy เนี่ยอยากให้เปิดกว้างแล้ว
ครับ
ลองใช้ดูเพราะว่าทางทั้งหมดเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างที่คุณทักษดาพูดนะครับมันจะเป็นประโยชน์ทั้งไม่ว่าการเกษตรเรื่องการศึกษาสาธารณสุขเนี่ย พี่น้องประชาชนสามารถใช้ได้หมดนะครับก็คือเราก็ต้องเตรียมตัวก็คือเหมือนเรียนรู้ไปด้วยกันอันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ
ครับและยิ่งเราตอนนี้ก้าวเข้าสู่ AEC อย่างเต็มรูปแบบแล้วจำเป็นต้องเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะแข่งขันกับคนอื่นชาติอื่นในเวทีโลกลำบากด้วยรัฐบาลเองเห็นความสำคัญเรื่องนี้เช่นกันนะครับต้องฝากพี่น้องคนไทยเหมือนกันวันนี้ขอบคุณทางทีมผู้ช่วยโฆษกทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับโอกาสหน้าผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายนโยบายของหลายกระทรวงที่จะได้มาพูดคุยกัน ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับนั่นเป็นภาพรวมคร่าวๆในสิ่งที่รัฐบาลกระทรวง ICT กำลังผลักดันเรื่องของการยกระดับพื้นฐานโทรคมนาคมของประเทศอย่างเต็มรูปแบบอีก1ปีข้างหน้านับจากนี้เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทั้งเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารภายในประเทศแล้วก็การเชื่อมต่อสู่เวทีโลกด้วยและทั้งหมดนี้จะทำให้คนไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันกับนานาประเทศได้สูงขึ้นมีขีดความสามารถในการเข้าถึงความรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ง่ายขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพของพี่น้องคนไทยด้วยกันเองด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะครับผมและก็ทางพันเอกหญิงทักษดาและพันเอกอธิสิทธิ์ทีมผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ